อะไรเหรอ
ไม่รู้
5 4 3 ครับพี่เต้ยครับล่าสุดไปเที่ยวไปทำบุญกับแฟน
<laughs> จังหวะได้มากเลย ครับสวัสดีครับ
แฟนคลับ
อะไรนะครับ
คลับมาที่ไทเปยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่า งานนี้มันเป็นงานเนาะค้างไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วพอได้ไปก็รู้สึกว่าแบบได้รับพลังดีๆแล้วก็เหมือนเป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่กับแฟนคลับด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆรับ พลังดีๆพลังบวกเข้ามาในปีนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
อืมมีแบบทริปไปเน้นอะไรพิเศษหรือขออะไรเป็นพิเศษไหมครับนอกจากสุขภาพอะไรอย่างนี้แล้ว
โอ้ย ไปครับอาจารย์คาถาบอกได้เลยว่า ดีมากๆเลยครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้า มีสำเร็จขึ้นมาเดี๋ยวผมบอกแน่
งั้นแสดงว่าทริปนี้ก็คือมูเต็มที่เลยค่ะพี่เต้ย
อืม โอ้เออ
เออก็สุดๆแล้วครับอาจารย์คาถาจัดให้ครับผม
เออไปที่ไหนเมืองไหนหรืออะไรมาบ้างที่สำคัญที่ไปมา
มีไป ไม่บอกดีกว่าเก็บไว้เป็นความลับก่อน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็คือไปนอกเมืองไต้หวันด้วยแล้วก็กลับเข้ามาในไต้หวันด้วยครับผม
เออ อืม
ก็จำชื่อเมืองไม่ได้ <laughs> ก็ถือว่าดีครับก็ถือว่าดีได้ทำในสิ่งที่เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ไปไต้หวันแล้วก็รู้สึกว่า ชาไข่มุกอร่อยมากไม่ว่าร้านไหนก็อร่อยหมดเลย
ร้านเลย
ผมไปคือแบบโอ้โหสุ่มคือกินร้านไข่มุกร้านไหนก็อร่อยหมดเลยครับ
อืมแสดงว่าพี่เต้ยค่อนข้างเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องสายมูสายทำบุญอะไรอยู่นี้แล้ว
อืม อืม เราก็เชื่อเนาะเราก็ทำงานในวงการบันเทิงเราเองก็ เสริมดวงกับพวกนี้มาตลอดใช่ครับไม่ใช่เสริมดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตลอด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อืม
ใช่ครับใช่
เออเคย
แล้วมีขออะไรพิเศษไหมคะ
<laughs> ครับผม
มีขออะไรพิเศษไหมไป
เคยขอแล้ว
หุย
เสริมดวง
มันแบบ
บอกไม่ได้หรอกบอกเดี๋ยวมันไม่สำเร็จเหมือนตัวเลขอะเดี๋ยวบอกมันจะเคลื่อน
เออ อืม
เออ
ไอ้นี้ได้ไปกับพวกกลุ่มแฟนคลับด้วย
ใช่ครับไปกับกลุ่มแฟนคลับเลยครับกับผู้โชคดีดีกว่ากับทางกิจกรรมที่เขาจัด
อืม กิจกรรม
ใช่ครับ
อืมจากนี้จะมี plan ทริปไปทำบุญหรือไปอะไรอย่างนี้อีกไหมครับก็จะมี
เดี๋ยวมีไปทำบุญช่วงวันเกิดครับผมวันเกิดจะไปทำบุญกับแฟนคลับที่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิดผมด้วยแล้วก็มีจัดทริปแบบทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรแบบนี้ครับเรียกได้ว่าต้นปีก็ ทำบุญล้วนๆเลยครับ
เออ
อืม
คือที่ผ่านมาเรามีเรื่องอะไรแบบ อะไรอย่างนี้ไหมพี่เต้ยหรือไม่สบายใจจนต้องแบบเออตะลุยทำอะไรค่อนข้างหนักหรือมันเกิดอะไรไหมครับ
เรื่องอะไรเหรอ เออ ก็ไม่มีเรื่องอะไรนะครับแต่ปกติผมก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วครับผมทำบุญกับโคกระบือครับผมแล้วก็มี
อืม
<laughs> เนื้อล้อเล่นล้อเล่นโคกระบือแล้วก็มี เด็กนักเรียนอะไรอย่างนี้ให้ทุนการศึกษาเด็กๆครับผม
อืมกับความคลั่งไคล้
อืม
อันนี้ของเราเป็นแบบอากาเซ่เป็นแบบอะไรก็ยังมีต่อเนื่องหลายคนก็แบบชื่นชม
ครับ อา โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่างล่าสุดเพิ่งไปงานที่คนไทยนะครับจัดงานครบรอบ9ปีของ
อืม
GOT7 ให้
อ่า
ผมเองก็มีส่วนได้ไปร่วมในงานนั้นด้วยแล้วก็เหมือนแบบไปเก็บไปเห็นบรรยากาศไปเห็น ตุ๊กตาที่หายากอะไรแบบนี้อัลบั้มที่หายากๆสำหรับคนที่แบบไม่ได้เก็บตั้งแต่แรกอย่างผมเองก็ไม่ได้ตามมาตั้งแต่แรก
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าได้เห็นตั้งแต่ประวัติความเป็นมาของแต่ละคนแต่ละคนเขาก็ได้เล่าเรื่องผ่าน ในงานนั้นด้วยครับผม
อืม
แล้วพี่เต้ยรู้สึกไงแบบว่าเหล่าอากาเซ่เขายกให้เราเป็นแบบ fanboy
แฟนคลับแฟนบอย
อืม
ดีเด่น
เลย
โอ้ผมเองก็เป็น ยังไงดีล่ะก็คือแบบผมเองก็เป็นแฟนคลับคนนึงแหละครับเป็นอากาเซ่คนนึงดีกว่าไม่ได้ดีเด่นหรอกผมเองก็บางงานก็ไม่ได้ไปอะไรแบบนี้ใช่บางงานผมก็ติดงานช่วงนี้ติดงานครับแต่ว่าจินยองเดี๋ยวเจอกันครับผม
เออที่จริงคือเวลาพี่เต้ยไปพวกนี้คือไปตาม
<laughs>
step อย่างกดบัตรคอนเสิร์ตก็กดเลยไม่ต้อง
อืม
แบบ
กดเองไหม
อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างล่าสุดก็ให้
ให้น้อง
น้องช่วยครับผมน้องช่วยน้องสาวช่วยก็ได้บัตรมาก็ ไกลอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนแย่งกันครับผม
อืม อืม เราก็ไม่ได้มีแบบว่าสิทธิ์ใช้อะไรตรงนี้ที่แบบความเป็นอะไรเราก็ไม่มีเลย
อา ใช่ครับแต่ผมอยากจะใช้สิทธิ์
อืม
พี่สื่อมวลชนนะครับช่วยกันฝากเพลงผมให้ด้วยนะครับผมทำซิงเกิลมาใหม่
เออมีเพลงมีเพลง อืม
อยากจะโปรโมทมากเลยไม่มีโอกาสได้เจอพวกพี่ๆสื่อมวลชนนะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปฟังนะครับเพลงขอบคุณฝนครับช่วงนี้อาจจะหนาวหน่อยแต่ลองฟังเพลงขอบคุณฝนแล้วจะอุ่นใจขึ้นมาทันทีเลยครับ
อืม
เออ
เนื้อหาที่มาที่ไปมันเป็นยังไงถึงมาต้องมาเป็นเพลงขอบคุณฝน
จริงๆแล้วเพลงนี้ถูกแต่งตั้งแต่จริงๆแล้วถ้าเล่าจริงๆเลยคือผมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก GOT7 แหละครับที่อยากทำให้ผมมีแบบ อยากจะทำเพลงเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วก็อยากจะให้แฟนคลับทุกคนได้ ร้องไปพร้อมๆกันกับผม
อืม
แล้วเพลงนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแบบช่วงหน้าฝนช่วงนั้นที่กรุงเทพฝนตกหนักมากรถติดผมก็เลยแบบลองเอาไอเดียนี้ลองดูฝนตกหนักทำให้เราเจอผู้หญิงคนคนนี้อะไรแบบนี้มันเป็น destination อะไรแบบนี้พอได้ไปเจอแล้วก็เกิดตกหลุมรักอะไรแบบนี้ต้องลองไปฟังดูครับผมแล้วก็เข้าไปร่วมทำ challenge ได้ครับมี challenge ท่าเต้นผมก็เต้นเองด้วย
อืม
แต่งเองเลยไหมคะ
แต่งเอง
มีแต่งเองด้วยครับแล้วก็มีรุ่นน้องด้วยครับช่วยกันแต่งใช่ครับ
เออ อย่างท่าเต้นนี่มัน ยากง่ายยังไงผมบอกว่า challenge มันต้องง่ายๆมีท่าที่แบบเออดู
ง่ายๆง่ายๆติดตามชมได้ครับในแอปหนึ่งครับผมต่อครับผม
ง่ายๆเนาะ โอเค
นึกว่าจะเต้นให้ดู
เออนึกว่าจะเต้นโชว์
โอ้ยต้องไปติดตามชมดีกว่าเดี๋ยวไม่สนุกครับผม
เออ
นิดนึงมัน
แล้วก็ช่วงกุมภาพันธ์ผมจะมีเพลงปล่อยด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยอาจจะปล่อย14กุมภาพันธ์เลยก็ได้จะเป็นเพลงแนวไหนต้องฝากติดตามด้วยครับ
เออ ช่วงวาเลนไทน์พอดีอันนี้คือยังไงปล่อยช่วงนั้นคือยังไงพี่เต้ยความรักแฟนเปิดตัวหรือมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ ต้องรอดูครับต้องรอดูอยู่ในเพลงเลย
อ๋อเพลงจะบ่งบอก
ใช่ครับเพลงจะบอกต้องฝากติดตามชมด้วยนะครับ
อืมหัวใจของเราหน่อยเนี่ยก็ไปถึงวาเลนไทน์แล้วยังไงบ้างครับตอนนี้
หัวใจเหรอครับหัวใจตอนนี
สีชมพูไหม้
รู้สึกต้องการพักผ่อนมากๆเลยครับเพราะว่าทำงาน7วันเลย
เหรอ
ใช่ครับวันนี้จริงๆงานปิดนะแต่ก็อยากให้แฟนคลับมาเจออยากเจอแฟนคลับ
อืม
ก็อยากได้กำลังใจแหละครับตอนนี้อย่างเดียวเลยครับผมตั้งใจทำงานก่อน
คนที่มาดูแลกำลังใจให้กำลังใจเราตอนนี้คือยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ครับผม
ค่ะ
<laughs> เป็นคุณผู้จัดการด้วยก็ไม่ใช่คุณผู้จัดการจะ
เออ ผู้จัดการ
คอยกัดกันตลอด
คนคุย เออคนคุยที่แบบว่าเออมันมีแบบว่าเออปรึกษาซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วจริงๆเลยก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่กับน้องแหละครับเพราะว่า
อืม
จะมีธุรกิจ จะทำขึ้นมาใหม่กับน้องอีกขอโปรโมตต่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็เร็วๆนี้ครับก็ต้นเดือนกุมภาประมาณต้น ปลายเดือนกุมภาครับก็จะมีธุรกิจหนึ่งครับที่ทำกับน้องด้วยครับฝากติดตามด้วยเดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไปด้วย
อืม อืม
ครับผม
ก็คือแต่หัวใจก็คือ happy เนาะของเราเนาะ ยังเข้ามาอีก
happy แต่ต้องการกำลังใจครับผมอา
อ๋อ โอเค
โอเค
ได้คร
ขอบคุณพี่เต้ยครัับอ่ะ
บ
ถ่ายรูปนะ